อุตส่าห์ย้ายออกจากรังม้าลายมาซบรังเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเพราะไม่อยากสำรองรุ่นพี่ภายในทีมแต่กลายเป็นว่าเจ้าตัวย้ายมาตูดด้านเหมือนเดิมหลังค้าแข้งไปได้แค่ฤดูกาลเดียวเพิ่มเติมคือทะเลาะกับกุนซือใหญ่ซะด้วยครับดูท่าแล้วมัตไธ เดอ ลิกจะอายุไม่ยืนในรังบาเยิร์นมิวนิกซะแล้วครับมีรายงานจากสื่อดังแดนเบียร์อย่างบิวที่ออกมาแฉว่าเจ้าของรางวัลโกลเด้นบอยปี สองพันสิบแปด อย่างมัตไธ เดอ ลิกเริ่มหัวเสียหลังจากที่เจ้าตัวต้องเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับคิมมินแจในรังของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับโดยที่สื่อเยอรมันจอมแฉลงข่าวไว้ว่ามัตไธ เดอ ลิกเริ่มออกอาการตั้งแต่เกม เดเอฟเบ ซูเปอร์คัพที่พ่ายกับ แอร์แบไลป์ซิก ศูนย์ประตูต่อสาม ที่เจ้าตัวโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลาแรกหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสเป็นแค่ตัวสำรองในอีกสี่เกมให้หลังและที่เดอ ลิกหัวเสียมากที่สุดคือเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามแม้แต่นาทีเดียวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สี่ประตูต่อสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับย้อนไปฤดูกาลก่อนครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นตัวหลักหลังจากที่ย้ายมาจากยูเวนตุสโดยลงเล่นไป สามสิบแปด จากทั้งหมด สี่สิบสาม เกม ทำไป สาม ประตูและก็ หนึ่ง แอสซิสต์ครับ แต่หลังจากที่ฤดูกาลนี้เสือใต้เซ็นกองหลังแดนโสมขาวอย่างคิมมินแจเข้าร่วมทีม เดอ ลิกมักจะตกเป็นผู้เล่นสำรองอยู่บ่อยครั้ง เพราะไม่อาจจะเบียดแย่งความร้อนแรงจากแข้งแดนโสมได้ครับกุนซือเสือใต้อย่างโทมัสทูเคิลก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ครับทูเคิลบอกไว้ว่าทุกคนต้องพร้อมอยู่เสมอ มัตไททำแบบนั้นไม่ใช่เรื่องดีแต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวและคงไม่จำเป็นต้องคุยด้วยครับจะว่าไปเจ้าของรางวัลโกลเด้นบอยปี สองพันสิบแปด ก็เคยงองแงมาแล้วครั้งหนึ่งในถิ่นม้าลายยูเวนตุสครับหลังจากที่เจ้าตัวต้องสำรองให้กับโบนุชชีและก็คิอัลลินีจึงย้ายหนีมาร่วมทัพกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกผ่านไปแค่ฤดูกาลเดียวหมอนี่ออกลูกงองแงเพราะต้องเป็นตัวสำรองอีกแล้วครับมาดูซิว่ารอบนี้จะจบลงแบบไหนหรือจะเป็นอีกครั้งที่มัตไทเดอ ลิกเมื่อเป็นที่หนึ่งไม่ไหวก็ย้ายหนีมันซะเลยครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ได้ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ